สวัสดีครับชีด้านะครับผม จริงวันนี้เรียกได้ว่าเป็น comeback single ของผมเลยก็ได้นะครับ กับโชว์ในวันนี้นะครับ ก็เลย ครับตื่นเต้นอยู่นะ
อ๋อยังตื่นเต้นอยู่
<laughs> เฮ้ยตื่นเต้นยังตื่นเต้นอยู่เลยเพราะว่าแบบว่าโอ้ยคนไม่คิดเลยว่าแบบจะมากันเยอะมากขนาดนี้ครับก็เลยแบบว่า รู้สึกตื้นตันใจด้วยครับแบบรู้สึกดีมากเลยครับวันนี้ ถามว่าไงนะพี่
แต่ตอนนั้นได้ไปแสดงแล้วพี่ยินเสียงกรี๊ดเรารู้สึกยังไง
รู้สึกดีครับคือ จากตอนแรกเราก็กำลังเก่งๆอยู่ยังพอได้ยินเสียงคนเขาแบบว่ากรี๊ดเข้ามาแล้วรู้สึกแบบว่า โอ้ยโอเคเวทีนี้เป็นของเราอะไรครับแล้วก็เลยแบบตั้งใจทำมันออกมาได้เต็มที่ครับ ใช่มันรู้สึกโล่งใจครับใช่
พูดถึงงานเพลงหน่อยเพลงที่ร้องไปเนื้อหาเป็นแบบไหนเราอยาก
ครับสำหรับเพลงที่ผมเพิ่งร้องไปนะครับชื่อเพลงว่าโปรลับเฉพาะคุณนะครับเนื้อหาจะเป็นเกี่ยวกับ การที่เรามีความรู้สึกดีๆให้กับใครสักคนหนึ่งนะครับซึ่งชิด้าเชื่อว่าทุกคนก็จะมีความรู้สึกแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็หวังว่าเพลงนี้จะเป็นตัวช่วยให้กับทุกคนได้นะครับผม
อยากฟังได้ที่ไหนเพลงเนี้ย
ใช่ครับ
อยากฟังได้ที่ไหน
ฟังได้ทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยครับผมแต่ว่า MV สามารถดูได้ที่ YouTube S Play Play S Connect นะครับ
อ่าอ่ะเราตัวอย่างสักนิดนึง ร้องสด
เปิดโปรให้เธอเพียงเท่านั้นลองให้ฉันดูแลคอยได้แค่เธอสักวันถ้าไม่พอใจ ฉันยินดีจะคืนหัวใจให้แต่อย่าเผลอรักฉันจนหมดใจแล้วกัน
ประมาณนี้แล้วครับ ขอบคุณครับ <laughs> อุ๊ย
มีท่าเต้นไหม
ยังไม่มีเลยแต่ว่า พี่ลอง choreo ให้หน่อยได้ไหม
ชวนแฟนชวนแฟนชวนแฟนคลับ
<laughs> ชวน ช่วยคิดท่าเต้นให้หน่อยครับ <laughs> ช่วยคิดท่าเต้นให้หน่อยครับ <laughs> ครับฝากด้วยนะครับสำหรับเพลง อะไรนะครับ อุ๊ยกำลังคิดอยู่เลยว่าจะทำอะไรดีครับตอนนี้แต่ว่า เพลงพอครับ <laughs> ฝากด้วยครับโปรลับเฉพาะคุณนะครับผม
อ้อนแฟนคลับหน่อยช่วยกันปั่นยอดวิวช่วยกันดูช่วยกัน
ใช่ช่วยหน่อยนะครับช่วยหน่อยโปรลับเฉพาะคุณครับ โอเคครับ